สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวยเฮงลุงเรื่อง ผมไม่ได้ไปนำนะครับ ก็มียายผายนะครับ แม่ผายแล้วแม่ยายผายแล้วก็ฝันอีกแล้วนะครับ ที่เป็นไงใดอย่างใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ ที่เป็นยังไงใดจังใดก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ดุมเสือ <laughs> FC ว่าหนูมาบอกยาย
โอ้ยยาก
เขาเจ้าบ่มีเหล้าดิคือขนของขนเขาขึ้นบ้าน ในฝัน
กินละหลังบ้านเทั้งเฮียนนั่นล่ะเฮียนพ่อใหญ่พันธุ์เฮียนแม่ใหญ่สิงหลังเก่าล่ะหมู่เจ้าบ่เห็นดอก
ว่ามาหันกับฝันเจ้าหลังนี้บ่แม่นบ่
ก็หลังนี่ล่ะ
บ้
แต่ว่ามันคือฝันไปจั่งซั่นอีก
านเลขที่65บัดออก64บัดงวดนี้ฝันว่าเขาขนเขาขึ้นเฮียนเลย
อยู่เทิงเฮียนเต็มอยู่
เขาเปลืองนี่บ่ยา
ข้าวเปลือกเฮานี่ล่ะ
ฝันแต่มื้อใด
มันมือก้อนนี่บ่ยันแม่นอยู่
อ้าว
มันก็ฝันตัวนี้
ว่าค่ะมันมาก่อนนี้ก็บ่ฝัน
ก็มาก่อนนี่บ่ได้นี่เนาะก็เป็นมาตะวางนั่น เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โอ้ฝันเห็นบ้านหลังเก่าคือเก่าเป็นบ่
หลังเก่า
เป็นคนเขาขึ้นบ้านได้บัดงวดนี้
ย่าก็ขึ้นไปนำเขาอยู่
คันแม่นหนูฝันจังซี่เลขออกเลขบ้านได้เด้นี่
เลขบ้านจักตัวใดแล้วบ่จักแล้วตั้งแต่สมัยแต่กี้มันสิบ่แม่นหนึ่งซื่อๆบ่ตั้งแต่กี้เพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ
อืม
หลังเก่าตะเก่าตะก่อนพุ่นแหม
เอาบ่แม่นหลัง65นี่บ่
ก็หลังนี้ล่ะหลังนี้
แต่
มันบ่แม่นเลขมันดิแต่ว่ามันคือ
ว่าคันเพิ่นว่าแตะกี้เนาะ
แต่ว่าสิแม่นก็บ่จักดอกมันจื้อบ่ได้มันดุนแล้วแต่สมัย
คลิปก่อนนั่นน่ะงวดก่อนเฮามาทายเพิ่นว่าคันฝันเห็นบ้านหลังนี้ยามใดมันออกหกหา
อ๋อ
เออนั่นล่ะ
แต่ว่าบ้านเลขที่อาจจะเป็นบ้านเลขที่อื่นจังซี่นะ
อ๋อ
จื้อก็บ่ได้ดอกมันหลงแล้ว
ที่บ่ได้ที่บ้านเลขที่หนึ่งตัว
มันตะดุนแล้วหมู่เจ้าก็บ่ทันเกิดแต่บ่ทันย้ายบ้านเขามา
เออ บัดลูกเพิ่นเบิ่งในคลิปเขาเจ้าไปซื้อ65 64เขาเจ้าว่าถูก
เออ
<laughs> มันซื้อขึ้นซื้อลง
ว่าหกหาเพิ่นมันไปซื้อ 64
โอ้ยมันถือ 50 บาท มันว่าย้ายกันฝันจังซี่ย่ามันเคยหลอดออกจังซี่มันว่า
โอ้ก็เจ้าจับหลักที่เนาะ
เลยกันไว้ 50 บาท
อ๋อเพิ่นเป็นลูกเพิ่นรู้จัก
ผมก็ขึ้นนั้นถึงวันที่ผมก็ไปเจ็ดหาดีวะเนี่ย
โอ้ยจักสิไปจังใดเนาะความฝันกับฝันจังซี่เนาะ
ผมเพิ่มไปเจ็ด
คิดเบิ่งจังหนึ่งก็ว่าเป็นตะเว้าให้หมู่ฟังดอกมันบ่ถือจักเที่ย
ไว้ งวดนี้ละงวดมันจะถือ
เลขหางเดียวเนาะ
เลขความฝันเนาะ
เออ
บัดนี้ย่าตีว่าจังไดนี่เพิ่นขนเขาขึ้นบ้านนี่ก็ตีเลขที่คือเก่า
โอ้ยก็ว่าตัวเก่านี่เดียว
โต965นี่บ่ค่ะ
เขาหาตัวเก่านี่เดียว
เพิ่นขนขึ้นสิบ่75บ่ลูก
จักแล้วเพิ่นหันคิดเอาหมู่เจ้า
ขึ้นทั้งถึง
เลขบ้าน65เด้อค่ะ
หกหานี่เป็นเลขบ้านเนาะ
66
ฝันเห็นหลังเก่าเอากูเปียงคือจังฝันไปจังซานว่าสั่นว่า
ขนเขาขึ้นบ้าน ตัวกันคือ75เพราะว่าคนขึ้น คนหลายบ่ยาเต็มเฮียนบ่
หลายอยู่ แต่ว่าหากอัน มันบ่ได้จื้อเลขบ้านมันแต่กี้เนาะข่อยฝันสิข่อยก็ว่าแต่จังสี่โลด นี่เปียวมันได้ยิน เว้า กูคนกูฝันเห็นนางนี่มันออกหกหาดิ ว่าสั่นว่า
เกือบแม่นๆที่มึงหัน
อ้าว
ขยับแต้มเดียวนึงเนาะ
สรุปว่ายังฝันเกี่ยวบ้านหลังเก่าอยู่เลขบ้าน 65งวดนี้ฝันว่าขนเขาขึ้นบ้าน
หลังเก่าล่ะ
เป็นบ้านหลังเก่า
บ้านเต็มเลยขึ้น
หลังเก่านั่นล่ะ
ขนเขาขึ้นทั้งเฮียนเต็มเลยมีแต่ข้าวเปลือกมันบ่ยา
มิแต่ข้าวเปียก
มีแต่ข้าวเปลือก
ให้ว่ามันหลายมันสิล้นออกอันหญ้าเอามือซุกออกมันสิ
สุกไว้
ซุกซุกซุกให้มันลงไปมองมันบ่เต็มไหม
อืม
แบบว่ากวดไป
บ้านเลขที่65กัน75
บ้านหลังนี้บ่แม่นบ้านเลขที่65แต่ว่าคันคุณยายเพิ่นฝันเห็นบ้านหลังนี้มันมักสิออก 65 แต่ว่างวดที่ผ่านมามันออก46
มันออกจังมันมักออก
เพิ่นค้น
มันลดแต้ม
เพิ่นค้นขึ้น
บัดนี้เพิ่นขนขึ้นนั้น
จังว่าคือมันสิออกทั้งบนซ้ำ
เออสิบ่ออกเทิงๆติ
สิออกบนบ่
เออข่อยก็คิดวางสั่นอยู่
คนเขาขึ้นทางเฮียนแม่สิบ่ออกบนบ่
เปลี่ยนเป็นบนติ
เน้นบนเด้อพี่น้อง
มันหันออกล่างนี่เนาะ
ว่าหันออก64ล่าง
มันหันออก
46ล่าง
46ล่าง หรือสิเป็นบนก็เป็นได้อาจจะเป็นบนนะครับ
เพิ่นว่าเน้นก็เน้นบนเน้น65บน
เอาไปทอกันรถ
เอามันตัวเดียวละมันจังบ่ยากซื้อ
มันก็ แม่นอยู่
ซื้อก็ซื้อรถ
ผมว่าซั่นน่ะถือก็ถือบ่ถือก็บ่ถือรถ
แล้วท่อนละ
คันเฮาใหญ่ไปหลายตัวมันก็บ่ออกนำไปคู่โตดอก
เปียง นั่นบ่ออกไปคุดโตดอก
ครับ
ยาบ่เว้าหลายโตเด้อ
นี่แหละเว้าถือกันตรงนี้นะ
ไปกลับบนล่าง
เว้าถือกันมองว่ามันบ่ออกหลายตัวนี่นะมันสิออกตัวเดียว
มันก็ออกข้างล่างตัวเดียวข้างบนตัวเดียวเท่านั้นแล้ว
นั่นละ
ซื้อไปหลายมันก็บ่ใหญ่ออกให้นำผู้โตเว้ย ย้ายมาแต่ไสก็บังหัน
ไปเก็บผู้
โอ
ไปเก็บผู้เฮียน้ไผ
ผู้เฮียนน้องสาวนี่อยู่สี่แยกนี่ ผู้บ่พอ ไปเก็บมาเขาก็ออกไปแล้ว
เพิ่นเฮ็ด
บางหันใส่อันนี้เพิ่นไปเอา
เพิ่นพันหมากพันผู้ใส่ข้าวสากเด้อพี่น้อง
หญ้าให้งัว เออพันหมากพันผู้ใส่ข้าวสาก
เนาะ มีแต่ว่าสิไทยเขาเจ้าเห็นนำ ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังบ่เพิ่นนั่งเล่นนะครับเด้อเพิ่นเฮ็ดเวียกไปพร้อมนะครับ ผู้เฒ่า
มีหมากมีผู้นี่แหล้วเพิ่นพัน
ครับมีหมากมีผู้เพิ่นก็สิแต่งคำหมากคำผู้ไว้นะครับ
มีหมากมีผู้กับพันจังซี่แล้ว
เพราะว่าสิเป็นบุญข้าวสาก นะครับบุญข้าวสากบ้านเฮา
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวบุญใหญ่
นะครับ วันที่29ที่รอบบุญข้าวสากเนาะ
มันมือนี่บ่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มื้อฮื้อนี่ครับมื้อนี้วันที่ 27
ยืนมือฮื้อเนี่ย
พันแล้วเขาออกไปพุ่นเมดแล้ว
นี่นะพี่น้องเด้อ
บ่พอขายเลยแมันบ่เนี่ยบ่พอขายเลยแมันบ่
เฮ็ดไว้
มันสิบ่พอตัวบัดนี้มันกะลาตัวเฮ็ด ขายชุดละ20 บาท
ขาย
ยา10 กอกผู้ กระซิบอันแล้วก็บักมากสีเสียด
คือขายถูกค่ะ
ก็ใส่หมด
สุดละสาว
20 บาทพ่อเบิดเลยเฮาสิซื้อนั่น
โอ้ย ครบหมดเลยแล้วไปแล้วเที่ยเดียวเลย
แต่ว่ามันหกเลยบ่ทันเมียนมันนี่
สรุปว่าวันนี้ฝันซ้ำนี่ฝันเทียเดียว
มีเท่านี้
ฝันเกี่ยวบ้านหลังนี้ขนเข่าขึ้นบ้าน ค่ะแม่นออกกับแม่นบน
อันมันขึ้นไปมันพูนอยู่หมองเดียว อันย้ายแล้วมือกวดลง กวดลงมาหมองมันบ่ทันเต็มแหมแบบว่าข้างนั่นมันสิล้นป้า
แปลงมัน
เออเขาสามารถได้หลายแท้ว่าซั่นว่า
ขนเข่า
คอยว่า
ก็สิออกวันนี้เด้อพี่น้อง
ออกให้แน่เถอะที่มันอยากให้ออกซะ
แต่ว่าบ้านเลขที่บ้านหลังนั้นบ่ฮู้จักเนาะครับ
บ่ฮู้จักมัน
ฝันเกี่ยวยามใดมันออก65
มันออกซะตัวนี้
บัดนี้
สรุปมีซ้ำนี่เด้อ
หาเที่ยเขาเจ้าถามมาอายุผู้ฝันเนี่ยบัดนี้เนี่ยเขียนลงน้ำก่อน80เท่าใดครับ
81
เอายาพาย 81
81เนาะครับเนาะ หาเที่ยเขาเจ้าถามมาเอาคือบ่ถามอายุผู้เพิ่นฝันแน่คือฝันดีแท้ฝันว่าเขาขึ้นเล่าอย่างเงี้ยเขาขึ้นเล่าขึ้นเงี้ยนี่นะ81เนี่ยสิเอาเส้ใส่นอจังสี
81 หวดอัน ฝันว่าเขาเอาเขามาใส่นี่ให้สองถุงนี่แหละไว้เสากลางล่ะเขาเปียก
จ้ะ จ้ะ
สองถุงปุ๋ยออก
ครับ
ออก
เลขบ้านค่ะค่ะ 57
นั่น
มันออกเลขบ้านเนาะ
อันตั้งอยู่ละตั้งอยู่ที่ลักเสาอันกลางนี่แม่ โอ้ยชัวสั่น ได้พันไปซื้อคือว่าล่ะมันกับบ่มักซื้อคุยซื้อเลขบ้านเบิ่งอยู่ดอก ซื้อ28 บาทได้กี่
ออกเลขบ้านเลย อันนี้บ่ได้เอาขึ้นบ่ได้เอาสองสอบเด้อเอาเต็มเฮียนเลย
มัน เทใส่แบบว่าเขาเทใส่เหล้าใส่หยัง
มองได้บ่เต็มก็เอามือไป
เทจานเลย
เออจานเลย
เทจานเลยบ่ได้ใส่สอบ
มองได้บ่เต็มก็เอามือกวดไปให้มันเคลียร์ไปทอๆกัน
บ่ เออ มันสีล้นออกก็เลยมือกวาดไปโอ้สูกูกวาดก่อนมันสีเหียทั้งปีมันเต็มแล้ว
ครับ
จ้า
ว่า
ฝันดีให้เนาะลูกเนาะเอายาบ่ได้ซื้อเลขไว้แม่นบ่บ่ได้เขียนเลขไว้
บ่ทันได้ซื้อบ่ทันได้เขียน
บ่ทันได้ซื้อบ่ทันเขียน
บ่
งวดนี้มีแต่ซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะ
เออข่อยก็บ่ทันเว้าจักเที่ยเด็กน้อยมุ่นเขาก็บ่บอกให้เขาฟังซ้ำ
เดี๋ยวเพิ่นเบิ่งในคลิปหนูเดี๋ยวเพิ่นก็ไปซื้อเอง
เลขตัวที่เพิ่นเน้นนะครับคือ65นะครับเพิ่นฝันเห็นบ้านหลังนี้ย้ำใดเลขสิออก65นะครับ
อ้าว
เออมันออกตรงนี้ละ
แต่ว่า 75นี่นนทิยาเป็นผู้กันนะครับกันให้พี่น้องนะครับส่วนเลข81เป็นเลขอายุเพิ่นอันนี้พอเห็นก็ถามเพิ่นหาเทียบพี่น้องถามมานะครับกันไว้เลยว่าบ่ให้ ปฏิว่า คือบ่ถามอายุคุณยายนำแน่ว่าสิว่านะครับแต่ว่าตัวเลขจริงๆก็คือ65นะครับ
ขอบคุณงานหลายๆเด้อที่เอาแนวทางมาแบ่งปันงวดนี้ให้โชคดีนำกันเด้
โอ้ยเห็นมันโชคดีเด้อเถอะ
อ
โชคมันๆคร
กันบ่ปันัเขาก็บ่ว่าดอกข่อยยังอยากให้ถือ
บ คุณยายหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ข่อยเลยตวนผู้มา
เลขหางเดียว
<laughs> ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยา ได้สรุปเลขของแม่ใหญ่ไผ่นะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็จะขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่ใหญ่ไผ่ ฝันอีกแล้ว ได้เลขหางเดียวงวดวันที่1 ตุลา 66นะครับ เพิ่นก็ฝันได้65นะครับ ฝันว่าได้ขนเขาขึ้นเฮียนบ้านหลังนี้ก็เลขที่65นะครับ ครับเลขบ้านนะครับ ก็ส่วนเลข66นี่ก็ ผมเพิ่มให้นะครับคิดว่าขึ้นไปก็ที่เป็น66ส่วนเกียรติหานี่เป็นนัทยาเป็นผู้ ว่าไปนะครับ เป็นตัวกันนะครับ ก็มี65 66 75นะครับกับเลขอายุแม่ใหญ่ไผ่นะครับ81นะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมแม่ท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้พบนี้คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ